ในหลายๆเรื่องที่ผมพูดมา ในที่ประชุม เรื่องที่ผม เน้นความสำคัญมากที่สุด ก็คือเรื่องการขับเคลื่อนภาคราชการ ผมถือว่าภาคราชการเป็น ภาคส่วนที่มีเกียรติมีศักดิ์ศรี เป็นผู้ปฏิบัติตามนโยบายรัฐบาลเป็นผู้ขับเคลื่อน นโยบายต่างๆของรัฐบาล การซื้อขายตำแหน่งการโยกย้ายที่ไม่เป็นธรรม การที่ต้องให้เกียรติ กับข้าราชการทุกตำแหน่ง ถือว่าเป็นภารกิจที่ผมอยากจะนำเข้ามาในรัฐบาลนี้ เพื่อให้แน่ใจว่าข้าราชการได้รับความเป็นธรรม ได้รับการสนับสนุน เมื่อเขามีผลงานที่ดี การซื้อขายตำแหน่งในรัฐบาลนี้ต้องหมดไป จริงแล้วไม่ได้อยากมาพูดแต่อยากมาฟังมากกว่าเพราะว่าอยู่ในทำเนียบเนี่ยพูดเยอะเหลือเกิน นะครับไม่มีโอกาสได้ฟังมากมาวันนี้ก็มาชนะไม่ได้มาในฐานะนายกมาในฐานะสมาชิกพรรคนะครับอยากจะมาฟังจริงๆแล้วเพราะว่าท่านสสทุกท่านคือตัวแทนพี่น้องประชาชน นะครับวันนั้นครูมานิตก็ลองมาพูดและจุดประกายเรื่องของหนี้นอกระบบ นะครับแล้วผมก็จะไปสานต่อเรื่องหนี้นอกระบบผมแบ่งเป็นหนี้สองส่วนหนี้นอกระบบกับในระบบ หนี้นอกระบบเนี่ยก็เป็นหนี้ที่จริงๆแล้วเนี่ยอาจจะใหญ่กว่าหนี้ในระบบด้วย นะครับตรงนี้เราก็จะมีการประชุมวันที่ยี่สิบแปดนี้นะครับโดยเอาดำริของท่านท่านสสมานิตเนี่ย คุณมานิตเนี่ยเป็นคนที่ บอกให้เราไปคุยกันระหว่างนายอำเภอกับผู้กำกับ แล้วก็ผู้การจังหวัดด้วยนะครับความปกครองความมั่นคงมาคุยกันเพื่อที่จะเรียกเจ้าหนี้กับลูกหนี้มาแล้วก็ขจัดปัญหานี้ออกไปนะครับอันนี้ก็เป็นก็เป็นเรื่องใหญ่ที่เราจะมีการแถลงข่าวแล้วก็มีการ ประชุมร่วมเป็นครั้งแรกระหว่างนายอำเภอ กับผู้กำกับ ผู้กำกับใหม่ นะครับผู้กำกับใหม่ซึ่ง ผมแน่ผมมั่นใจว่าคงมีผู้ผิดหวังมากกว่าผู้สมหวังในห้องนี้นะครับที่ขอตำแหน่งไปเพราะว่ารู้สึกว่าเยอะเหลือเกินแต่ก็คงมีไม่น้อยที่ได้ที่ได้สมหวังนะครับแต่ก็เป็นผู้กำกับที่เรา ที่เราเป็นผู้กำกับใหม่ซึ่งเราจะต้องพูดคุยเรื่องนี้กันให้ให้เข้าใจถึงถ่องแท้แล้วก็ กำจัด ปัญหานี้ออกไปนะครับเพราะฉะนั้นก็ก็เป็นเรื่องหนึ่งซึ่งซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเราเราเองเราก็เราก็เห็นว่าเป็นเรื่องสำคัญ